ชมหน้าร้านนะคะ ร้านเราตั้งอยู่ที่ตำบลเมืองแกอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ อยู่บ้านเมืองแกเลยนะคะ ก็จะเห็นป้ายร้านรักเกษตรสุดใจหรือว่าบุรีรัมย์เพาเวอร์ทูลส์ค่ะ อันนี้สินค้าเราเอาออกมารีวิวนะคะ สินค้าพร้อมส่งค่ะ มี 3 รุ่น 3 แบบด้วยกันค่ะ รุ่นแรกเป็นรุ่น 6.0 Pro ค่ะ สีข้าวได้ คัดเมล็ดพันธุ์ข้าวได้ค่ะ ราคาเพียงแค่ 17,900 บาทเท่านั้นค่ะ แล้วก็รุ่นต่อมาเป็นรุ่น 6.0 Platinum ค่ะ ตัวนี้สีข้าวได้ คัดเมล็ดพันธุ์ข้าวได้ แล้วก็โม่บดได้ด้วยค่ะ อันนี้ราคา 22,900 บาทค่ะ ส่วนรุ่นนี้จะเป็นรุ่น 20 ฟังก์ชันนะคะ สีข้าวได้ และโม่บดได้ค่ะ ส่วนฟังก์ชันเสริมอื่นๆก็จะมีเหมือนกันนะคะ อย่างเช่นกระบะใส่ข้าวที่ สามารถใส่ข้าวได้เยอะขึ้นนะคะ แล้วก็จะมีตะแกรงคัดข้าวเปลือก คัดสิ่งเจือปน ฟางข้าวกิ่งไม้ออก ด้านข้างก็จะคัดฝุ่นมอดเม็ดหญ้าดำๆออกก่อนนะคะ หัวสีเป็นแบบสแตนเลสปรับได้ 20 ระดับค่ะ คัดข้าวที่ 1 ข้าวที่ 2 แล้วก็ข้าวปลายได้ค่ะ มีไซโรดักรำค่ะ กันรำตีกลับเข้าห้องเครื่องช่วยป้องกันมอเตอร์ไหม้นะคะ ถ้าเป็นรุ่น 2 หัวก็จะสามารถโม่บดได้ด้วยค่ะ แต่รุ่นที่ขายดีอันดับหนึ่งเลยก็เป็นรุ่นนี้ค่ะ เป็นแบบหัวเดียว 2 ระบบ สีข้าวได้ คัดเมล็ดพันธุ์ข้าวได้นะคะ รุ่นนี้ 17,900 บาทค่ะ อันนี้ 22,900 บาทค่ะ ส่วนตัวนี้ 19,800 บาทค่ะ สินค้าพร้อมส่งทั้ง 3 รุ่นเลยนะคะ สนใจรุ่นไหนก็สอบถามเพิ่มเติมมาได้ที่เบอร์ 0837974149 ค่ะ ส่วนตัวนี้จะเป็นรายการของแถมนะคะ ก็จะมี เครื่องเป่าลมค่ะ มูลค่า 990 บาทนะคะ มีเสื้อไว้ใส่ทำงานนะคะ ตะแกรงสีข้าวเกรดพรีเมียมค่ะ ประแจเอาไว้ขันน็อตหรือว่าเปลี่ยนตะแกรงสีข้าวนะคะ แล้วก็มีชุดล้อให้4ล้อ มีเบรกให้ด้วยนะคะ ถุงรำมีแถมให้2ถุงค่ะ และถ้าเป็นรุ่น2หัวที่สามารถโม่บดได้ค่ะ เราจะมี ตะแกรงสำหรับโม่บดแถมให้เพิ่มด้วยนะคะ ของแถมมูลค่ากว่า 2,000 บาทเลยค่ะ สนใจสอบถามมาได้เลยนะคะ 0837974149 ค่ะ มีหน้าร้านอะไหล่ครบ มีช่างให้บริการตลอดอายุการใช้งานค่ะ